ระบบขอรับการสนับสนุนค่าบริหารจัดการอาหารสัตว์ ขั้นตอนที่หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ feed dot dit dot go dot th ขั้นตอนที่สอง ยื่นขอรับการสนับสนุน กดยืนยันข้าพเจ้ารับทราบในเงื่อนไข กดรับทราบเพื่อไปในขั้นตอนถัดไป ขั้นตอนที่สาม กรอกชื่อนามสกุล เลขบัตรประชาชน และเบอร์โทรศัพท์ ย้ำว่าเลขบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์สำคัญมาก ขั้นตอนที่สี่ อัปโหลดไฟล์ภาพบัตรประชาชน กรณีเป็นนิติบุคคลให้อัปโหลดสำเนารับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล อัปโหลดสำเนารับหน้าบัญชีธนาคาร อัปโหลดคำขอรับการสนับสนุนแบบอสหนึ่ง ขั้นตอนที่ห้า เมื่ออัปโหลดไฟล์เสร็จ ให้เลือกชนิดอาหารสัตว์ ระบุจำนวนเป็นกิโลกรัม จากนั้นเลือกผู้ผลิต หรือสหกรณ์ผู้จำหน่ายอาหารสัตว์ ในกรณีเลือกผู้ผลิตอาหารสัตว์ สหกรณ์การเกษตรที่ผลิตอาหารสัตว์ ทำการอัปโหลดใบเสร็จจากโรงงานที่จำหน่ายให้เกษตรกร โดยระบุชื่อเกษตรกรผู้ซื้อ แล้วกดยืนยัน เมื่ออัปโหลดไฟล์เอกสารเสร็จ จะได้เลขคำขอใช้กรอกอสหนึ่ง เมื่อได้เลขคำขอให้นำเลขคำขอมากรอกในแบบอสหนึ่งด้านบน เป็นอันเสร็จสิ้น กรณีที่สอง เกษตรกรซื้ออาหารสัตว์ผสมสำเร็จรูปจากสหกรณ์ผู้จำหน่ายอาหารสัตว์ กรอกรายละเอียดเหมือนกรณีที่หนึ่ง เลือกสหกรณ์ผู้จำหน่ายอาหารสัตว์ กรอกชื่อสหกรณ์ผู้จำหน่ายอาหารสัตว์ ระบุผู้ผลิตอาหารสัตว์ กรณีที่สอง จะมีใบเสร็จสองใบ หนึ่ง ใบเสร็จจากโรงงานจำหน่ายให้สหกรณ์ โดยระบุชื่อสหกรณ์ผู้ซื้อ สอง ใบเสร็จที่สหกรณ์จำหน่ายให้เกษตรกร โดยระบุชื่อเกษตรกรผู้ซื้อ จากนั้นทำการอัปโหลดใบเสร็จแล้วกดยืนยัน เมื่ออัปโหลดไฟล์เอกสารเสร็จ จะได้เลขคำขอใช้กรอกอสหนึ่ง เมื่อได้เลขคำขอให้นำเลขคำขอมากรอกในแบบอสหนึ่งด้านบน เป็นอันเสร็จสิ้น เจ้าหน้าที่กรมการค้าภายในตรวจสอบข้อมูลภายใน สาม วันทำการ หากต้องแก้ไขจะต้องยื่นเอกสารเพิ่มเติมภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หากเกินระบบจะตัดออกต้องเข้ายื่นระบบใหม่ กรณีหากต้องการแก้ไข กดยื่นเอกสารเพิ่มเติมในช่องที่สอง จากนั้นกรอกเลขที่ได้รับจากคำขอ ตามด้วยกรอกเลขบัตรประชาชน กดยืนยัน แล้วอัปโหลดไฟล์รูปเพิ่มเติม กดบันทึกเป็นอันเสร็จสิ้น หากถูกต้องแล้ว เจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับเพื่อให้ส่งเอกสารมาที่กองส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรสอง กรมการค้าภายใน ห้าหกสาม ถนนนนทบุรี ตำบลบางกระสอ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ภายใน ห้า วันทำการ ในกรณีที่จะตรวจสอบสถานะ กดตรวจสอบสถานะช่องที่สาม กรอกเลขที่บัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์ คลิกตรวจสอบสถานะ ระบบจะแจ้งข้อมูลและสถานะการลงทะเบียน เป็นอันเสร็จสิ้น